นี่ขนาดนั่งยังสูงกว่าเรานะฮะ
แล้วต้องประชันบทบาทกันทั้งคู่เนี่ยนะครับ
ครับผมนะ
ปะทะกัน
อารมณ์ของตัวละครตัวนี้ที่พี่สันอยากสื่อสารนี่มีเรื่องอะไรบ้างฮะ
ตัวนี้คืออยากให้รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่พร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆแล้วก็เป็นคนที่มีความเขาเรียกว่ามีความ
ครับ
มุ่งมั่น ในหน้าที่ทะเยอทะยาน
ทะเยอทะยาน
ครับผม
ในสิ่งที่ตัวเองทำ
ครับ
และรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองซึ่งเราก็ต้องมองคนรุ่นใหม่ๆมาแล้วเราก็มาจบที่ตรงน้องโย่งนี่นะครับเพราะว่าโย่งมีทุกอย่างที่อยู่ในตัวอยู่แล้วต้องถามครูง้อว่าครูง้อมีอะไรที่จะเสริมตรงน้องโย่งตรงนี้
ครับ ครับผม
คือจริงๆแล้วเนี่ยค่ะในเราอาจจะเคยเห็นบทเก่าเนี่ยเป็นพี่ออฟใช่ไหมคะแล้วหลายคนก็จะรู้สึกว่าโหจากพี่ออฟมาเป็นโย่งทีนี้สิ่งที่เราอ่ะทั้งคู่อยากให้พันโทวีระเป็นคือ เขาเป็นคนที่เป็นคนรุ่นใหม่ค่ะเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความเชื่อเขาไม่ได้เป็นตัวร้ายแต่เขาเป็นคนที่มีความเชื่อแบบสุดโต่งว่าซีวิไลซ์คือสิ่งที่ดี
ครับ
ของเก่าคือต้องล้มลงไปนะคะซึ่งโย่งเขาก็ทำออกมาได้ดีเนื้อเสียงหรืออะไรต่างๆนานาความยียวนเราดูไปแล้วก็อยากจะโบกไปหลายครั้ง
บอกว่าอ๋อ
นะคะซึ่งดีค่ะซึ่งดี
แสดงว่าถึงบทความยากง่ายนะครับคุณโย่งความยากง่ายของตัวละครตัวนี้
ก็ ความยากเนี่ยคือด้วยความที่ผมอินเรื่องโหมโรงอยู่แล้วครับ ก็ไม่ยากที่จะอินกับในบทของพันโทวีระด้วยเพราะว่า ตัวของพันโทวีระเองเนี่ยก็ไม่ได้จะสุดโต่งอย่างที่ผมบอกว่าเอ้ยห้ามทุกอย่างแต่ว่ามีความหวังดีแต่วิธีทำก็เป็นในแบบของเขาก็คือเฮ้ย บ้านเมืองเป็นแบบนี้นะงดเล่นกันสักพักนึงไม่ตายมั้งอะไรเงี้ย เราจะมีรากเหง้าใหม่ไหมหรือว่าอย่างไรก็โดนพ่ออิท หรือท่านสอนสั่งสอนไปครับ
สอนมา
ก็จริงๆเราไม่ใช่คนที่เลวร้าย ใช่
ครับ
ซึ่งก็จะเป็นยังไงก็ต้องติดตาม
ติดตามกัน
ในนี้ฮะ
นะครับครับผมขอบคุณมากครับเอาถัดไปครับนี่สำคัญเลยนะฮะพออีทหน่อยให้แนะนำอีกสักครั้งครับว่าเป็นพระเอก ขอสอบถาม character พ่ออีทก่อนพระเอกใช่ไหมฮะ พระเอกสำคัญเลย
พระเอกมันมีมาตั้งแต่ตัวแค่นี้นะไอ้ตัวนั้นก็น่ารัก
ตัวเปียกเรื่องตัวเปียกอีกเราไม่รู้
เดี๋
ไอ้ตัวเปียก
ตัวเปียก
ยวได้เจอกันนะเดี๋ยวได้เจอกันนะครับพ่อ
ก็น่ารักฮะ เดี๋ยวได้เจอมาตัวนี้ฮะ
ตัวนี้ก่อนแล้วก็มา ท่านนี้
นางเอกก็หนูนั่น
ครับผม
แล้วก็หนูอีทนั่งข้างล่างนั่น
เอาเดี๋ยวจะได้เจอกันนะฮะ
ฮะก็เดี๋ยวได้เจอไอ้
แม่อีดวงใจหทัยการ
ครับผมของพ่อก็จะ
ดวงใจ ก็ต่างรุ่นกันไปแต่
เป็นสอน ตอนรุ่น
ฮะ ตอนนี้
วัยรุ่นตอนปลาย
ตอนปลายก็มาเราตอนนี้ผู้กำกับเขาก็จะเป็นคนดูเองว่า
ครับผม
ถ้าเอามาเชื่อมแล้วเนี่ยเอามาเชื่อมแล้วมันต้องไม่โดดมากตอนนี้เขาก็ปรับผมอยู่นะ
ครับ ฮะ
ซึ่งสิ่งที่ผมนี่ชมหรือด่าก็ไม่รู้นะ
ครับ
เพราะว่าคุณเอ๊ก็บอกมาแอบกระซิบมาว่าผมเป็น7ตอนนี้77นะเป็น77ที่ กระโดกกระเดกแล้วก็ยังหนุ่มมาก
วัยรุ่นเป็นเฟี้ยวอะฮะเฟี้ยว
ซะจนคิดว่านี่แหละคือมนุษย์77จริงๆแต่จริงๆไม่ใช่ท่านครูเนี่ยประมาณสัก70นิดๆท่านจะช้ากว่านี้ผมก็เลยคิดในใจว่าเฮ้ยเราแก่ไปว่า77เนี่ยเราต้องทำให้หนุ่มกับ77แต่ไม่ได้หนุ่มกับ77ของคนทั่วไปหนุ่มกับ77ของตัวเองมันก็เลยค่อนข้างจะ
อืม
เร็วไปนิดหนึ่งแต่นี่กำลังแก้ผ้าอยู่ฮะแก้ผ้าอยู่สักนิดหนึ่ง
อ่า
แก้ท่า
ให้ช้าหน่อย
ทอทหารนะครับ
นะทอ
ครับ
ครับผมครับ
ทหารให้ช้าหน่อยก็เดี๋ยว
คือพ่ออีท
ก็กลมกล่อม
เนี่ยปัญหาหลักปัญหานิดๆหน่อยๆที่มีในตัวพ่ออีทก็คือเรื่องที่พ่ออีทแกเฟี้ยวมากแกวัยรุ่นแกมีพลังงานเยอะมากในตัว
ครับ อืม
บางวันก็ใส่รองเท้าเข้าไปคนละสีมานะจ๊ะ รุ่นเรายังไม่กล้านะจ๊ะ
ครับจริงเหรอครับพ่อ
จริงครับ
เปล่า
อันนี้ผิดหรือว่าไงฮะ
อีกข้างหมากัด อ้างว่าเด่น
เออ
แล้วก็พอเล่นพอสมมติบอกอ้าวพ่ออีทครับแล้วพอแกลืมอะไรแกก็จะกระโดดน้องแดง แกแบบ energy ดีมากๆเลยค่ะแต่ว่าข้อดีของพ่ออีทเนี่ยคือพ่ออีทแกจะเป็นคนที่มีแกเป็นปราชญ์
เออ โอ้นะมาก ครับ อืม
แกเป็นปราชญ์ของยุคเรานะคะนี่ปราชญ์ชนปราชญ์จึงไม่ยากเราก็แค่ลดลงมาว่าพ่ออีทคะช้านิดนึงคือบางทีเนี่ยพอปะทะกับโย่งบางครั้งพ่ออีทแบบเอาไงอ่ะคือแบบเดี๋ยวใจเย็นพ่อ
จริง
ใจ
ถึงบอกว่าไม่ว่าละครหรือว่าการแสดงอะไรต้องมีผู้กำกับ
ครับ
คือจริงๆแล้วเขาจะเป็นคนคอยควบคุมซึ่งนักแสดงจะไม่รู้ตัวมากไปน้อยไปอะไรเขาจะเป็นผู้จริงๆแล้วก็คือ เราทุกคนเนี่ยเก่งทุกคน แต่ผู้กำกับจะดึงความสามารถมาใช้ให้ถูกต้องแล้วก็เชื่อมกันให้ได้เท่านั้นสองคนเขาเก่งครับ
ครับผมขอบคุณมากครับเอาถัดไปฮะน้องปอ
ครับผม
น้องปอน้องปอ
เอาสองนั่นเลยไหม
น้องปอบทบาทที่รับเป็นตัวอะไรครับ
ครับ ชื่อเทิดครับในเรื่องชื่อในเทิดก็จะเป็นเด็กเด็กบ้านนอกที่มีความรักในดนตรีไทยมากคือเขารักเหมือนแบบเป็นชีวิตของเขาเลยครับแล้วก็
ครับผม อืม
ต่อสู้แบบปกป้องทุกอย่างที่เป็นดนตรีไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับในเรื่องต้องมีเล่นดนตรีด้วยไหมฮะ
เล่นครับผมเก่งมากๆตีฉิ่งครับผม
เธอตีชิงก็อยู่ฝั่งเดียวพระเอกไหมฮะ
อยู่ฝั่งเดียวกับพระเอก
อยู่กลุ่มกับสอนใช่ไหม
คือเขาเป็นลูกชายของนายทิวซึ่งเล่นโดยน้องนายนะครับ
ของคิว
ครับผม
นายทิวตอนโตขึ้นตอนแก่ๆแล้วจะมีลูกเป็น น้องปอคือนาย
ใช่
ครับ
เทิดนะครับ แล้วจริงๆในหนังเนี่ยบทของเทิดก็จะไม่ค่อยมีมาก
ครับ
ในละครก็มีประมาณหนึ่งแต่ว่าอยากให้มาดูจริงๆอยากให้มาดูตัวนี้จริงๆ
สำคัญ
ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เรียกว่า ตัวที่เป็นตัวที่มีพลังที่จะสื่อสารสารของเรื่องนี้ออกไป
ครับ
ส่งความรู้สึกของแทนคนดูเลยค่ะว่าตอนนั้นคนดูกำลังรู้สึกอะไร
ได้ ส่งความรู้สึก
โอ
ใช่ครับอยากให้
อยู่
้
มาดูจริงแล้วปอเล่นได้ดีมากปอเล่นได้ดีมากครับ
สำคัญมากนะฮะ character ต่างจากตัวจริงไหมครับปอ
ต่างมากครับผมเพราะว่า
ต้อง
ตัวจริงจริงๆแล้วเป็นคนแบบ เป็นคน เขาเรียกว่าอะไรก็จะแบบ มันจะต่างตรง
ตัวจริงกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยนะ
ใช่ใช่ ผมจะไม่ได้แบบ
ตัว ใช่นะละครจะมีกระปิดกระปอย
ไม่มีฮะต้องตัดทิ้งไปเลยฮะ
ไม่มีเต้นไม่มีอะไรนะฮะ
ไม่มีฮะ
นางพยายามจะทำอยู่หลายครั้ง
ไม่ต้องเต้นกระปิดกระปอยไม่มีฮะ
คือบางทีเล่นตีฉิงไปแต่จริงๆเพื่อนมันก็ไม่ได้ต้องสนุกอะไรขนาดนั้นแต่บางทีผมก็ลืมตัวไงครับ
อยากสนุก
มันอะไรอย่างเงี้ยผม
ครับผมนะฮะก็อย่างที่พี่สันบอกต้องติดตามนะ
ครับผม
โอ้โหน่าดูมากๆเลยนะครับมา ถัดไปครับคนนี้สำคัญมากเลยนะฮะ คุณอินนะครับผมนะพี่ป๋องครับ คุณอิน
ครับสวัสดีครับ
ครับอันนี้พูดเหมือนใน character ใช่ไหมครับพี่ ทำไมทำตามหาผมเนี้ยผมไม่ใช่สอนครับสอนอย่างนู้น
คือทุกคนรู้จักในเรื่องของป๋อมบอยไทยใช่ไหมครับเห็นป๋อมที่ไหนก็ยืนเล่นระนาด
ครับ ใช่
มีลีลาการ ต่างๆขยับตัว
การตี
นานๆจะได้เห็นในแง่
ละคร
เรียกอะไรนะ original หรือการตีระนาดแบบดั้งเดิมซึ่งผมหัดมา มากตั้งแต่เด็กๆฝึกมาตลอดแต่ว่าพอสู่สังคมจริงๆกลับกลายเป็นเรื่องของร่วมสมัยซึ่งคนแทบจะไม่เคยเห็นเลยว่านายคนนี้ตีระนาดเก่งจริงหรือเปล่า
ครับ
ครับแต่ว่าพี่สามกับครูเงาะเห็น
อ่า
คือพี่ป๋อมนี่ที่เราคุยกันว่าเราหาคุณอินนานเหมือนกันนะครับคุณอินนี่ก็หานานมาก
อืม
จนกระทั่งเราได้จำได้มีพี่ป๋อมนะครับพี่ป๋อมเคยเห็นแกเล่นดนตรีอยู่ในคุณพระช่วยก็มี
ครับ
แล้ว
มาบ่อย
จำได้ว่าหน้าตาแก โดน
ไม่ต้องบอกข้างในชั่วข้างนอกดีครับ
ครับผม
การเป็นนักแสดงที่ดีเนี่ยผมก็เรียนรู้จากพี่สังกับครูเงาะว่าต้องมีการ ดึงวิญญาณบางส่วนของพันโทวีระซึ่งไม่รู้มีอยู่จริงหรือเปล่านะเข้ามา แล้วก็ต้อง แอนตี้ทุกอย่างที่คร่ำครึโบราณนะครับสิ่งที่ยากที่สุดก็คือตอนซ้อมผมต้องเป็นพันโทวีระซึ่งผมได้ยินดนตรีไทยไม่ได้ ผมต้องหงุดหงิด และสิ่งที่ทำให้ผมหงุดหงิดก็คือผมไม่สามารถหงุดหงิดได้เพราะทุกครั้งที่ผมได้ยินระนาดหรือว่าดนตรีไทย ในห้องซ้อมดนตรีเรื่องโหมโรงนะครับ มันทำให้ผมจิตใจอ่อนโยนและก็ทำให้ผมไม่สามารถเล่นเป็นพันโทวีระได้ถ้าผมได้ยินเสียงระนาดแม้แต่วินาทีเดียว เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า คนที่เป็นคนไทยทุกคนนะครับ ไม่ควรพลาด ครับ
นะครับโอ้โห
พูดดีให้โปรโมทอะไรได้
ครับผม เอาละครับมาถึงช่วงสุดท้ายนี้คงต้องให้ฝากเชิญชวนแล้วครับเริ่มที่ผู้กำกับของเราครับพี่สังเชิญเลยครับเต็มที่ครับพี่
ก็อยากจะบอกไว้สั้นๆนะฮะว่าละครเรื่องนี้เป็นละคร ที่เขาเรียกว่าถ้าเกิดว่าดูเพื่อเอาความบันเทิงเนี่ย ได้ความบันเทิงแน่นอนถ้าดูเอาอรรถรสของความสนุกสนานเฮฮาความประทับใจมีแน่นอนแต่นอกเหนือจากความบันเทิงแล้วเนื้อหาของละครเรื่องนี้นะครับผมว่าเป็นเนื้อหาที่ในยุคสมัยนี้เนี่ยก็ยังคง ต้องพูดถึงกันอยู่เน้นย้ำกันอยู่แล้วก็เชื่อว่า เมื่อเราได้ดูละครเรื่องนี้แล้วเนี่ยมันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างติดไป จากโรงละครออกกลับบ้านไปเนี่ยต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ในหัวใจบ้างก็คือถ้าเกิดว่ายังไงถ้ายังไงก็ชวนกันมาดูกันนะครับ
ครับผม
ครับผม
มาดูกัน
ครับ
นะครับ